ยานเป็นหมอ
เอาจริงแล้วนะ
มีพยานเป็นหมอวิศวกรอะไร
อ่า โอ้ยผมเอาเจ๊งผมคบมาเป็นปีแล้ว
นายช่างอะไรนะอ่ะ อ่ะมามา
อ่าพี่แอพี่เนี่ยแต่งงานพี่ให้เลย
อ่า
อ่ะ
อ่า
ถ้าไม่แต่งงานมาคืนพี่บาทหนึ่ง
อ่ะเธอ
อ่าเอา
ผมยอมเสียบาทนึงอ่ะ
อ่ะ
ถ้าไม่แต่ง
อ่ะถามอ่ะถามเลย
เมื่อไหร่ด้วยกำหนดวันเลย
ถามเลย
อ่า เอา
เอาอะไร
อ่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เมาเปล่า
อ่ะ
เออพูดว่ายังไง
ถามว่า
ตอนก่อนหน้าเนี้ย
เดี๋ยวนี่วันเกิดไงอันนี้วันเกิดไง
ตอนปีใหม่เออ เออ แล้วตอนปีใหม่พูดว่ายังไง
บอกว่าจะรอถึงวันเกิด
เออ
อ่าแล้วจะพูดว่าจะขอหรือไม่ขอใช่ไหม
อ่ะ
อ่ะ
เฮ้ย
ถามว่า
อ่ะอ่ะให้อ่ะสมศักดิ์ศรีหน่อยแหวน
อ่ะ
อุ้ย
เพชรอ่ะ
อ่า
อ่ะเอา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 มาคืนใหญ่วันนี้
โจเอาจริงเว้ย เฮ้ยสร้อยสร้อยในคอเลย เฮ้ย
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 นี่เอาของพี่นี่แหวนเพชรเหมือนกัน
อ่า
เออเดี๋ยวเมียถาม
คืนเลยวะ
เดี๋ยวเมียถามเดี๋ยวเมียถาม
เฮ้ย
โอ้ย
นี่เกทับด้วย
ไม่แค่นั้น
เดี๋ยว
ไปเฮ้ยเฮ้ยโต
เดี๋ยว
เป็นเรื่องเป็นราว
อย่ายักดิอย่ายักดิ
ถ้าเกิดถ้าเขา
นี่เป็นเรื่องเป็นราวเป็นเรื่องเป็นราว
say yes มึงไม่ต้องคืนมึงเอาไปเลย
อ้าวโอ้ย
มึงไม่ต้องคืนมึงเอาไปเลยนี่แหวนกูแหวน
เฮ้ยโต
โอ้ยแหวนแต่งงานพี่ไก่หรือ
เพชรนะ
ลุยเลย
เปล่า
อ่าแหวนแต่งงานพี่พี่ให้
กูว่า
เฮ้ย
อ่า
อ่า
เอาแล้วเนี่ย
เมื่อเมื่อเอาไปเลยไม่ต้องคืน
โอ้โห
ร้านกูมีร้านกูมีเยอะร้านมีเยอะร้านมีเยอะ
ไก่สุด ร้านมีเยอะ
เดี๋ยวกูไปทำใหม่
เดี๋ยวก็ปี้
เดี๋ยวกูไปทำใหม่
เดี๋ยวก๊อปปี้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่
ทำ
ปล่อยปล่อย
แต่ไม่ได้บอกเก๋เอาแค่นี้บอก
อ่า
ปล่อยซีนก่อนปล่อยซีนก่อนเฮ้ยเอาไงโต
ไม่บอกเก๋ ไม่ถ้าเกิดว่าเขา say yes มึงให้เขาไปเลยวงนี้ให้เขาไปเลยแล้วกูไม่เอามึง
อ่า
แล้วผมขอจริงไหมผมบอกเขาแล้วว่าเดี๋ยววันเกิดผมจะบอกเขา
ไม่ไม่ อ่ะไม่เดี๋ยวเงียบก่อนเงียบก่อนทุกคนเงียบหมด
ไม่
อ่ะ
เป็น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 วิดีโอเออถ้าเกิดว่าถ้าเขา
ได้ไม่ได้
say yes นะมึงใส่ให้เขาแล้วคือ say yes กูเป็นพยานให้พวกมึง
เออแต่งงานเลย
เออ อ่านี่นี่มีหมอวิศวกรทุกคนเป็นพยานให้หมดว่าเขาตอบโอเคเขา
กูเป็นพยานให้พวกมึง
say yes แล้วแต่แล้วก็ขึ้นอยู่กับเขานะเขา say yes หรือ no ก็แล้วแต่นะ
อ่ะ
เออแต่ถ้าเขา say yes คือวงเนี้ย
ยกให้
ถ้าเกิดว่าเออหลวมหรืออะไรไป
ปรับให้
ล้อมใหม่ตัดใหม่อะไรใหม่ได้ เอาไปเลย
อ่ะ
อ่าถ้าเขาถ้าเขารับแต่งงาน
เนี่ยใช่ อ่าถ้าเขารับแต่งงาน
อ๋อ
อ่า กำหนดวันเลย เอาอีกเรื่องจริงเลย
เอ้ย
เดี๋ยวมึงเมาเนี่ยเมา
ไม่ไม่
ไม่เคยพูดไปแล้วใช่ไหมว่าถึงวันเกิด
คุกเข่าคุกเข่า อืม
แล้วถ้าบอกว่าโอเคจะขอแต่งงานแล้วจะแต่งหรือเปล่า
ขอโทษนะหมอโดนหมอ
แต่นี่ขอจริงๆ
เฮ้ย
จะแต่งไหม
ตั้งใจจริงวะนึกว่าพูดเล่น
ยังเมาอยู่เลย
ไอ้แต่นี่บอกแล้วว่าวันเกิด
เอ้ยยังมีสติอยู่
อ่าลูกพี่เป็นพยาน
อ้าวโถสติจริงๆ
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้กดดันไม่ได้บังคับไม่ได้อะไรอยู่ที่
เฮ้ยเวลาเมา
อ่ะอ่ะโอ
เขาจะ yes หรือ
พูดจริง
เคโอเค
no ไม่ได้บังคับไม่ได้กดดัน
ห้ามห้ามคืนคำนะเว้ยพรุ่งนี้เวลาเมาเขาพูดจริง
นี่เคยพูดแล้วใช่ป่ะ
เออ
ว่าถ้ารอถึงวันเกิดแล้วโอเคแล้วนี่จะขอ
อันนี้มันบ้ายุพี่ไก่
แล้วจะ ไม่ได้ว่าอายุแต่พูดแล้วว่า ว่าเคยพูดหรือเปล่าว่าพอถึงวันเกิดแล้วจะขอ
เออแล้วจะเปลี่ยนนิสัยหรือเปล่า
มันไม่เกี่ยวแต่ถามว่านี่ขอเนี่ยจะแต่งหรือเปล่า อ่ะแค่นี้เอง
ล้านหนึ่งเอามา
อะไรวะ เดี๋ยวนิ้วนาง
สินสอดล้านเดียว
อ้าวเหรอ
นิ้วนางนิ้วนาง
สินสินสอดล้านเดียว
นิ้วนาง
นี่สอนร้านเดียว
อ่าล้านเดียวไม่มีเพิ่มเติม
แล้วแล้ว yes or no ยังไม่บอก yes or no เลย
Yes or no
yes ไง
อ๋อ
เอาไปเลยเอาไปเลยใส่ไปเลย
เดี๋ยวเราไปงานแต่งปีนี้
เอ
เอาให้พี่เรียบร้อย
เออ
นี่มีหลักฐานเรียบร้อยมีพยาน
เดี๋ยวไปหาเลิกแน่ได้ไปงานแต่งปีนี้
ไอ้เข้ม
หาเลิก
เลิกเลิก